สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระ เรียกว่าเป็นพระองค์ประจำกายนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ พ่อใหญ่มหาเข้าใจว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยคงมีพระองค์ประจำกายถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์หรือว่าเป็นพระที่เราเคารพนับถือนะครับหรือว่าเครื่องรางของขลัง อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรานับถือเป็นองค์ประจำกายเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ย มันเป็นพลังนะครับมันเป็นพลังจักรวาลมันเป็นพลังที่ลี้ลับเป็นพลังที่เรามองไม่เห็น เพราะเวลาเราแขวนท่านเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกอุ่นใจสบายใจถูกต้องไหมครับ วันไหนเราไปทำงานเราลืมเราไม่ได้ นำติดตัวไปเนี่ย มันเหมือนเราขาดอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่มีพลังมันเหมือนกับเราเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงถูกต้องไหมครับบางท่านนี่ ไปถึงที่ทำงานแล้วนี่ต้องย้อนกลับมาเอาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ บางครั้งบางคราวครูบาอาจารย์ท่าน ลืม ลืม ติดตัวไป ใจมันกระวนกระวาย ใจมันแบบไม่เป็นสุข สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสีย อวัยวะบางส่วนไปก็มีนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้เล่าให้ฟังเป็นแบบนั้นนะครับ มันสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้สุดท้ายก็อุบัติเหตุจริงๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็มหัศจรรย์ ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่าพระองค์ประจำกายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิอาจารย์พระแบบไหนก็ตาม เราเราแขวนมานานเนี่ย เกิดวันหนึ่งวันใดมีบุคคลมาจับพระของเราแล้วก็ดูว่าเป็นพระเก่าไม่ถึงยุคเป็นพระเก่าเลียนแบบเราเกิดจิตใจตก ปลดออกจากคอเลยก็มีแบบนั้นไม่เอานะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาไม่ไม่แนะนำนะครับ เราได้รับมรดกตกทอดเราได้รับเป็นสมบัติสืบทอดจากผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์หรือญาติผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ให้เราเนี่ย เราติดตัวอย่างไงแล้วก็ติดตัวอย่างนั้นนะครับ เราอย่าไปเชื่อในคำพูดของคนอื่น ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาจับพระเราแล้วก็บอกว่าเนี่ย เป็นพระไม่นิยมเป็นพระที่เขาไม่เล่นกันเป็นพระใหม่บ้างละ ดูแล้วก็หัวเราะดูแล้วก็เหมือนกับ ไม่ไม่ เห็นความสำคัญพระที่เราแขวนมา คนประเภทนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นสิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้กับเพื่อนๆว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะแขวนพระเก่าพระใหม่พระแบบไหนก็ตาม นั่นแสดงว่ามีพลังจักรวาลที่ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ท่านได้ปลุกเสกไว้แล้วนะครับเพื่อนๆบางครั้งท่านก็ปลุกเสกองค์เดียวบางครั้งก็เป็นหมู่คณะ เก้าองค์บ้างบางครั้งก็เป็น พระเกจิอาจารย์ที่ท่านมาแผ่เมตตาให้กับเราเป็นหมู่มวลมนุษย์ ที่มาประชุมกันอาราธนานิมนต์ท่านมาปลุกเสกพุทธาภิเษก ในวาระในคราวสำคัญสำคัญ นะครับดังนั้นเพื่อนๆมีพระองค์ประจำกายเนี่ย เพื่อนๆก็จงศรัทธาขึ้นคอ สักการะต่อไป นะครับไม่ว่าใครจะมาพูดยังไงใครจะมองยังไงจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระแบบไหน ก็จงศรัทธาต่อไปนะครับเพื่อนๆหรือเราไม่รู้ละเราไปซื้อมาจากแผงข้างถนน พระริมทาง แต่เราเห็นแล้วเราประทับใจเห็นแล้วเราชอบเห็นแล้วมันรู้สึกจิตสัมผัสอยากจะได้ เคยเคยเป็นไหมครับแบบนั้นอ่ะ องค์ละร้อยบาทองค์ละสิบบาท เห็นไหมครับ นำมาขึ้นคอสักการะแล้ว อยู่ๆเพื่อนๆก็ได้พลังงานได้ เหมือนเรามีแรงเหมือนเรามีกำลังจากไหนก็ไม่รู้ มาสถิตในตัวเราเมื่อเราแฝงท่าน นั่นแหละโบราณท่านบอกว่าพระท่านก็เลือกคน เห็นไหมครับ พระท่านเลือกที่จะมาอยู่กับเรา บุญสัมพันธ์กันจึงได้เจอกันเห็นไหมครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำองค์ประจำกายมา ให้เพื่อนๆดูก็เลยถือโอกาสเล่า ยาวเลยนะครับ <laughs> ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า จะเป็นพระแบบไหนก็ตามเมื่อเราศรัทธา เราก็นำมาซึ่งความ เจริญงอกงามให้กับเรานะครับแล้วก็นำมาซึ่ง ความ อุดมสมบูรณ์ให้กับเราแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุข ให้กับเรานะครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาก็เลย ได้นำพระองค์ประจำกายมา ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอย่างเช่นองค์นี้นะครับเพื่อนๆเป็น เรียกว่าเป็น พระ ซุ้มกอ สองหน้าเห็นไหมครับเพื่อนๆพระซุ้มกอสองหน้านะครับ เป็นพระที่มีอายุเนี้ยเกือบเจ็ดร้อยปีนะครับเพื่อนๆเป็นพระที่มีอายุมากที่สุดนะครับ เกือบเจ็ดร้อยปี ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนเห็นไหมครับ จนเจ้าบุคคลสมเด็จท่านเดินธุดงค์ไปเจอเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงนำใส่เรือมาเป็นลำเรือสร้างเป็นมวลสาร ในพระวัดระฆังเห็นไหมครับ มีกูแล้วมึงไม่จนนะครับนี่เหมาะแก่พ่อค้าวานิช นะครับนี่พ่อใหญ่มหาต้องต้องแขวนนะครับองค์นี้แขวนติดตัวนะครับ แขวนติดตัวถือว่าโชคลาภนะครับ เป็นเป็นเครื่องนำโชคเป็นสิ่งนำทาง เพื่อนๆมีไหมครับ ออยู่กับเรา เซียนก็บอกว่าไม่เช่าหาไม่นิยมพิมพ์สองหน้าว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ พระสมกอเนี่ยพิมพ์สองหน้าเนี่ยถ้าอยู่กับชาวบ้าน พวกเซียนก็จะบอกว่าเป็นพิมพ์ไม่นิยม พิมพ์ที่เขาไม่เช่าหา นะครับแต่ถ้าอยู่กับพวกเซียนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเป็นพิมพ์ที่หายากหายากมากพิมพ์สองหน้าเนี่ย มีไม่กี่องค์หรอก ราคามันจึงสูงขึ้นไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ พวกนี้นิสัยไม่ดีนะครับพวกเซียนเนี่ย นั่นแหละครับเราก็อย่าไปยึดติดกับคำพูดของเขานะครับนี่เรามาดูพระของเราดังได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเนี่ย พิมพ์สองหน้านะครับเพื่อนๆดูสิครับ ดูยังไงก็ก็แท้นะครับเนี่ย แร่เป็นพระขามนี่ ลอยเลยนะครับองค์นี้ นี่คือองค์แรกที่พ่อใหญ่มหาแขวนองค์นี้จะแขวนออกออกออกเลือดนะครับโชว์โชว์หน่อยนะครับองค์นี้ <laughs> องค์นี้โชว์หน่อยนะครับเวลาใส่เสื้อยืดหรือว่าเวลาไปไปไหนเนี่ยก็จะใส่เสื้อยืดแล้วก็จะโชว์องค์นี้ออกออกหน้าให้ท่านนำนะครับ เรียกว่าท่านนำทางนะครับนี่ ธรรมดาเลยครับมีคนมีของนะครับคนมีของ นะครับ องค์นี้นะครับองค์ต่อมาก็องค์นี้ นี้ อันนี้เป็น เป็นปู่ทวดปีเก้าเกตครับสองเก้าเกตครับ เนื้อว่านเนื้อว่าน ถ้าเพื่อนๆดูข่าว เมื่อไม่นานมานี้ครับประมาณสักสองอาทิตย์ ท่าน นายพลกองทัพบกนะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับแม่ทัพภาคสี่นะครับที่ฮอตกนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านว่าท่านมีพระดีอะไรก็ออกสื่อนะครับเพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับพระพระพระที่คอท่านนะครับ พระที่คอท่านนี่โอ้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดองค์นะครับ สองในเจ็ดนั้นก็คือ พระ หลวงปู่ทวดนะครับเนี่ยพระหลวงปู่ทวด ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็มีหลวงปู่ทวดที่คอ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขนาดท่านเป็น แม่ทัพนะครับแม่ทัพภาคสี่นะครับฮอตกนะครับท่านไม่เป็นไรนะครับ ลูกน้องที่ไปด้วยท่าน เจ็ดคนที่ไปกับท่านนะครับฮอลำนั้นก็ปลอดภัยหมดทุกคนนะครับบารมีของ หลวงปู่ท่านคุ้มครองนะครับคุ้มครองท่านแม่ทัพแล้วก็ รั้วของชาตินายทหารติดตามทั้งเจ็ดคนนี่ก็ปลอดภัยนะครับฮอ ลงที่สวนยางนะครับแล้วก็มีเรียกว่าคุณพระช่วยนะครับ <laughs> คุณพระช่วยคือพระจริงๆนะครับมีท่านพระครูรูปหนึ่งก็ ไปช่วยทันนะครับ อยู่ๆเห็นฮอตกกลาง สวนยางพระครูท่านเห็นท่านก็รีบนำลูกศิษย์ชาวบ้านไปช่วยเห็นไหมครับก็ลงข่าว นะครับนั่นคือความมหัศจรรย์ พระเครื่องนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะ แฝงหลวงปู่อะไรเนี่ยขอให้เราศรัทธาเถอะครับเพื่อนๆ เมื่อเรามีศรัทธาเนี่ยมันมันนำมาซึ่ง พลังที่ ลึกลับมองไม่เห็น คราวคับขัน ท่านก็ช่วยเราได้ นี่คือหลวงปู่ทวดนะครับ พ่อใหญ่มหาก็จะเหน็บที่ กระเป๋าเสื้อนะครับนี่ เสื้อเชิ้ตก็เหน็บที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ใส่สูททับอีกทีหนึ่งก็ไม่มีใครเห็นแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าข้างในเราเนี่ยแขวนพระสมเด็จองค์นี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ เป็น ที่ยึดเหนี่ยวของเรานะครับเพื่อนๆ เอาง่ายๆก็คือเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเรานะครับหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ต่อมานะครับเพื่อนๆเนี่ยองค์ต่อมาก็คือองค์นี้นะครับ ที่พ่อใหญ่มหา ติดที่อันนี้ติดที่กระเป๋าสูทนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อเนื้อผงเกสรนะครับนี่สมเด็จวัดระฆังเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ องค์นี้จะติดที่กระเป๋าสูทนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ได้ ได้มาครอบครอง ไปไหนลืมไม่ได้นะครับพ่อใหญ่มหานี่ลืมต้องกลับมานำ มา เอาท่าน ติดตัวเสมอนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นเป็นองค์ประจำกายนะครับชุดนี้เพื่อนๆ แล้วก็ องค์นี้นะครับเนี่ย อันนี้ของแท้เลยนะครับเพื่อนๆพระปิดตาของ หลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับนี่ โอ้โหนี่แตกไปแล้วนะครับแตกอายุท่านก็ร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เนื้อเนื้อว่าน ที่เป็นมวลสารร้อยแปดเครือไก่กุ๊กเครือกุ๊กไก่ครับ ต้นรักต้นยมต้นขนุนต้นยอนะครับ เครือกาหลงเครือรักซ้อนนะครับ เครือกาวฝากรักนี่ท่านนำมาผสมเป็นมวลสารนี่ไหมครับเพื่อนๆหลัง หลังแบบนะครับนี่เป็นเป็นหลังแบบเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมแตกเหมือนวัดระฆังเลยนะครับยุบแยกแตกองค์นี้ลงรักดำปิดไว้เนี่ย มีแค่นี้แหละครับครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งหลุดไปนะครับในตรงนี้ แค่นี้ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนวัดระฆังแล้วครับเพื่อนๆอันนี้พ่อใหญ่มหานี่เป็นองค์ประจำกายเลยนะครับ อันนี้คือหลังแบบนะครับ อันนี้คือหลังเรียบนะครับนี่ หลังเรียบอันนี้ก็สมเด็จ อันนี้เป็นเป็นพระ ที่ร่วมสมัยกับเจ้าพระคุณสมเด็จเหมือนกันนะครับ ก็คือหลวงปู่แก้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกองค์หนึ่งนะครับมีสององค์หลวงปู่แก้วที่เป็น ที่เป็นพระแท้นะครับอันนี้เป็นหลัง หลังเรียบนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้องค์หลังแบบอันนี้องค์หลังเรียบ พระปิตานะครับนี่ อันนี้เนื้อเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน มงคลที่ได้เก่ามาข้างต้นนะครับเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหามีสององค์นะครับ สององค์นี้ก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับเพื่อนๆประเมินค่าไม่ได้นะครับหลายหลายหลายบาทเลยทีเดียวแล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆฟังแล้วนี่ต้องตกอกตกใจนะครับเพื่อนๆสององค์นี้ ราคาก็ไม่ใช่น้อยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดที่ เป็นพระขาดไม่ได้ก็คือชุดใหญ่ เรียกว่า ราชินีแห่งพระบูชาราชันแห่งพระเครื่อง ก็คือเบญจภาคีนะครับ เนี่ยพระสมเด็จองค์นี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูแท้ตาเปล่าเลยนะครับสมเด็จเนี่ย อายุนี่ร้อยเจ็ดสิบปีนะครับถ้าเป็นพระยุคต้นก็ร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายก็ร้อยสี่สิบปีถึงร้อยห้าสิบปีนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับนี่ พระแท้นี่แท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ยร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ มาพระองค์นี้นะครับพระซุ้มกอ พระซุ้มกอในอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับเพื่อนๆอายุก็มากพอสมควรนะครับ เนื้อ แร่เม็ดมะขามนี่ ขึ้นเลยนะครับ ลอยเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ พระซุ้มกอกุวัด บรมธาตุนะครับนี่กุวัดบรมธาตุ แตกหักชำรุดไปเห็นไหมครับเพื่อนพ่อใหญ่มหามีพระนี่ไม่สมบูรณ์หรอกครับนี่แตกหักตรงนั้นตรงนี้เห็นไหมครับแตกหลุดออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็อาราธนาท่านห่มจีวรนะครับเพราะเราเชื่อเราศรัทธาไงครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่องค์ต่อมาในบรรดาพระเบญจภาคีองค์นี้อายุเยอะสุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับนี่เพื่อนๆ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับองค์นี้ เป็นเป็น เป็นพระรอดนะครับนี่พระรอด เนื้อนี่เขียวนะครับนี่ พระรอด พิมพ์พิมพ์พิมพ์เล็กนะครับเนี่ย พระรอดนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพระ องค์นี้เจ็ดร้อยปีนะครับนี่พระผงสุพรรณนะครับ นี่พระผงสุพรรณมหาอุดนะครับ มหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับเนี่ยมหาอุด เจ็ดร้อยกว่าปีพระผงสุพรรณนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับสุดท้าย สมเด็จนางพญาหรือพระนางพญาพิษณุโลก อันนี้กรุวัดลาดบูรณะนะครับเพื่อนๆอกนูนไหลยกนะครับนี่ ลงลักดำ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อมะขามเปียกเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเนื้อผิวมะขามเปียกเลยนะครับเพื่อนๆเห็นมะขามเปียกเป็นยังไงครับ แดงอมน้ำตาลใช่ไหมครับนั่นแหละ มะขามเปียกเราเป็นสีอย่างนั้นนี่เหมือนกันนะครับสมเด็จนางพญาพิมพ์ อกนูนไหลยกเนี่ยสีนี่มะขามเปียกเลยนะครับ ลงลัก ลงดับ ลงลักไว้นะครับเพื่อนๆทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นพระองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหาครับก็เลยเอามา เรียกว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆถ้ามีก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดมีองค์ไหนดียังไงนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆท่านใด มีของดีก็เรียกว่าแบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆเรามา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ